สวัสดีค่ะวันนี้น้องหญิงสิพามาย่างตลาดเปิดท้ายค่ะกระทุ่มแบนค่ะเขาจะมีวันอังคารกับวันศุกร์ทุกสัปดาห์นะคะ จะบอกว่าเป็นตลาดใหญ่นะคะ แต่สภาก็มีขายค่ะหมองสภาก็สิอยู่ในอาคารนะคะแล้วก็พวกของกินหรือขาจรกะสิอยู่ด้านนอกนะคะ จะบอกว่าบรรยากาศดีค่ะวันนี้ฝนบ่ตก น้องหญิงบ่ได้จอดรถข้างในนะคะ จอดรถข้างนอกค่ะเพราะข้างในยังออกบ่ได้นะคะ ก็เลยต้องมาจอดข้างนอกค่ะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศตลาดนัดเปิดท้ายโดนๆได้มาเถื่อค่ะ วันนี้มาส่งแฟกนะคะ ก็เลยแวะมาตลาดนัดนำค่ะแล้วก็มาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆเมืองค่ะว่า กระทุ่มแบนเป็นจังไดแน่ค่ะทางเหมือนอดีตไหมหรือว่าห่างจากอดีต เดี๋ยวไปชมกันเลยจ้า ตลาด นี่บรรยากาศค่ะ อุ้ย402ไปแล้ว รถ402ไปแล้วค่ะ นี่ซูมออกไปใกล้ๆเลย ไปค่ะ อันนี้หมู่บ้านกระทุ่มแบนนะคะ แล้วก็ฝาก เดี๋ยวก็สปีดให้จ่า ปิดให้จ่าแล้วก็สิ เนี่ย โซฟาที่นอน คน อันนี้ตลาด เดี๋ยวเราจะไปซื้อ พัสดุก่อน อ๋ออยู่นู่น อันนี้ป้ายรถเมล์นะคะ ส่งพัสดุ
อันนี้เลขอะไรคะ149เหรอคะ
9495151จ้ะ
อันนี้25อะไรคะ
2527166
35
โอนนะคะ
จ้า
เดี๋ยวเราก็ไปต่อนะคะ เสร็จไปรษณีย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็สิไปย่างตลาดโอ้ก็ทางไหนเป็นแบบ นี่รถ402มาพอดีเลย อันนี้รถ402มาแล้วค่ะ ไปทางนี้ได้อยู่ เดี๋ยวไปทางรัฐไปทางนี้ได้อยู่ตลาด บไดีโดนบไดีมาโดนหรอนะคะ ตลาดเปิดท้ายกระทุ่มแบนถือว่าช้านานมากมันนี่ถือโอกาสก็เลยมาดึก ก็ยังสร้างอยู่เหมือนเดิมนะยังไม่เสร็จ อันนี้ซอยเปลี่ยวมาค่ะ โอเค ที่อย่างนี้ค่ะ ว้าว อันนี้เป็นฝั่งสะพาน ฝั่งเสื้อผ้านี่น้องหญิงเคยขายอยู่ตรงนี้ พอได้งานจากคน คนน้อยมากเลยแม่ ไปค่ะไป นี่ฝั่ง อันนี้ฝั่งของ เดี๋ยวสิไปฝั่งของ ไปฝั่งของกินดีกว่า ก็ยังตลาดใหญ่เหมือนเดิม แต่ว่าข้างในไม่ค่อยมีของขาย แต่ของกินเนี่ยมันจะสื่ออยู่นะ อยาก แกงเห็ด
ไม่หนูเอาหลอดมายาวเกิน
ลำน้อง โอ้ยอันนี้ก็น่ากิน โคขิง ลูก สองลูก ฝั่งนี้จะเป็นกับข้าวหลาย หมูยงหมูยอนะคะ เขามีทุกวันอังคารกับวัน วันศุกร์นะคะ ตลาดนัดทุกวันอังคารแล้วก็วันศุกร์นะคะ ดีนะฝนไม่ตกนะ เก็บแล้วเหรอ เก็บหรือกำลังเก็บ
ข้าวปลาซาบะข้าวไก่ไม่ได้ยังอยู่อันนี้หมดแล้วเหรอ อ๋อเหลือแค่นี้เหลือแค่นี้เอาข้าวปลาซาบะเหลือแค่นี้อยู่โชว์หน้าร้านนะเดี๋ยวแห้ง นะบางร้านเหลือเฉพาะโชว์หน้าร้านเอาใครมาก่อนได้ก่อนนะใครมาก่อนได้ก่อนข้าวไก่ไม่ได้ยังอยู่ข้าว ปลาซาบะเขียวย่างนะผลไม้ปั่นนะลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นย่างเตาถ่านเห็ดย่างยังได้อยู่ยังได้อยู่นะคะ ของเจ๊นมสด น้ำลำไยน้ำลำไยสดนะน้ำลำไยสดนะคะ ทางใต้บ้านผ่อนราคาย่อมเยานะคะ กระโปรงกระโปรงไฟฟ้ากระเป๋านะคะของใช้ของได้เลยนะคะผักที่บ้านของก็เลยเอาไปอุดหนุนด้วย
อุ้ยไส้กรอกน่ากินมาก เอาไม้หนึ่งค่ะ เหลือแต่เผ็ดใช่ไหม เอาเผ็ด
ไม่ใช่ลูกค้า นะคะ
จ้า
จอดรถมอเตอร์ไซค์
เอาปั่นแล้วก็อร่อย
จอดเลยนะคะจอดเลย
ไม่เอาสามขวดเลย
นะคะ
มันเหลือ
ก็เข้ามาจอดอะไรไปจอดด้านหน้านะคะไม่สามารถลงรถพูดเลย
แค่สามขวดมัน เผ็ดมีไหมเผ็ดมีนะคะกินเองก็ได้
นะคะ ลงไปที่ ด้านใน
ขอบคุณค่ะ
จอด สบายๆตรงนี้นะคะ
เผ็ดมีไหมเผ็ดมีนะจ๊ะ
เปิดศาลพระภูมิค่ะเราหมดแล้วนะเปิดศาลพระภูมิคนพ่อเราตอนคนสร้างค่ะหลวงพ่อเจ้าเก่านะผลไม้สด
เดินเลาะไปฝั่งนู้นนะคะ
ห่อหมก ปลาสลิดนะคะส้มตำสารพัดหมูขนมจีน ผัดไทยตรงนี้เลยผัดไทย
มีคนต่อคิวเยอะนะ
นะคะ กล้วยฉางกุ้งฉางปลาฉางน้ำซอ
อ๋อแสดงว่าน่ากิน
นะคะสักการะ ไก่ต้มน้ำปลาเจ้าเก่านะคะร้านนี้หลวงพ่อเป็นข้าวเผา มีข้าวเผาหมูเจียวหมูเจียว ด้านหน้าด้านหน้านะคะโอ้โหลงร้านตรงนี้เดี๋ยวก็จบเดี๋ยวก็จบนะเดี๋ยวก็จบร้านผลไม้ก็จบนะเดี๋ยวก็จบ
เดี๋ยวไปต่อค่ะ น้องหญิงจะบอกว่า ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ก็เมิดแล้วแล้วไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ร้อนร้อนร้อน ใครอยากวันนี้ฝนบ่ตก หันฝนตกเนี่ยโอ้ย ตลาดก็สิวายนะคะ ตลาดก็สิวายนะคะ ตอนนี้ฝนบ่ตกค่ะก็ยังฟังนี่ได้นะคะ ไปจ้ะแม่ แคบจักหน่อยนะคะ อ๋อ ร้านเสริมสวยกำลังเข้ากันอยู่ ไปย่างเลาะ ดูอีกว่ามีอะไรน่ากินบ้าง อันนี้ฟังข้างนอก อันนี้ฟังข้างใน
ได้เลยจ้า130 บาทจ้า 130 บาทเลยจ้า นี่ไงเลยเนี่ย
ลูกชิ้น50 บาท
ถ่ายคลิปนี้ไหมคะ ไอดีมตรวจมาจากคลิปนี้
เจ๊เจ๊ ไปเลยหมดแล้วหมดเลยนะเข้าไปข้างในไม่มีแล้วนะออกมาร้องไห้สองคนแล้วหวานไม่กิน เรียนมะม่วงรวมได้หวาน
ก็เดี๋ยวไปตรงสอนอทองไง อันไหนดีคะน้ากุ้งน้ารวมเลือกสั่ง ไม่ต้องมานาน
ไปกินห้องแอร์แล้วนั่นน่ะเย็นสบาย
อะไร เดี๋ยวมันหายไป เนี่ยเหมือนกันนะตลาด
เดินออกได้
ใช่
เดินออกทางนู้น ก็เหมือนเดิมมาเทียบแบบ 10 บาทแล้วได้ครับ
แมคโครเราหายจำได้ไหม
ตอนนี้ก็มีสภา
ได้นะคะพี่ก้อยชิ้น25 บาทเลยจ้า ชิ้นละ25 บาท ไก่ฉีกไหมคะ
คนนี้ก็ไม่แน่ ขายแล้วโอ้เขาเป็นประมาณนี้โอ้ที่จอดรถฝั่งนี้ก็มี เราไม่ต้องเดินไกลค่ะ โอ้เสียดาย JN โอเคค่ะน้องหญิงไปเลยเด้อค่ะ ตลาดนัดเปิดท้ายกระทุ่มแบน ประมาณนี้ค่ะ ไปแล้ว